ตั้งแต่
อะไรวะ
ลงไป
เฮ้ย
หาของหาสมบัติ
อ๋อ เกมสบายสบาย
มีของบ้างไหม
มีมีมีใครวะ
โอ้ยฝนตกดีที่อยู่ดีฝนก็ตกไอสัตว์อะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยวะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวกูกลับไปหน่อยเอาเจนเหลือยี่สิบห้าวะ
โอเคเข้ามา
ก็รอบนี้เราอาจจะต้องลงไปแล้ว
ใช่มึงต้องลงแล้ว
มันมืดอ่ะมันมืดแบบมืดอ่ะ
แต่กูปั๊มออกซิเจนให้
จอเด็ก ได้เลย
แล้วมึงต้องไปเรื่อยๆด้วย จนกว่าจะได้เงินเพื่อน
ห้ามกลับขึ้นมาเลยความจะได้ตังค์อีก
<laughs> เออวันที่สองแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสว่างเยอะโอ้ดีเลย อ้าวเจอซากเรือไททานิกว่ะ
เฮ้ยจริงเออเรือนี่ก็โอ้โหแล้วโคตรลึกอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดออกซิเจนจะหมดเดี๋ยวกูดึงมึงขึ้นมา
แจ่ม เออ มาดูได้ไหมดูได้ไหม
กูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
เดี๋ยวกูต้องบอก
ใช้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะดึงขึ้นมาทัน
มึงดึงกูขึ้นไปนิดนึงได้ไหม ดึงหน่อยนิดนึง
มันดึงขึ้นไปนิดนึงไม่ได้ดิมันดึงทีเดียวมันไปหมดเลย
เอ้ยดึงดึง ดึงกลับเลยดึงกลับเลย โอเคตรงนี้มีเรืออยู่กูกูได้แผ่นเหล็กมาอีกอันหนึ่ง
โอ๊ยมาแล้วไอ้หนวดขายของโอ๊ยไฟดับเชี่ยชิบหายแล้วกูคุยอยู่ปึ๊บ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 
เอ้ยฝากดึงกูขึ้นมาด้วยนะ
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยกูเจอก้อนทองกูเจอเอ้า
เร็วเร็วโอ๊ยโจรสลัดบุกโจรสลัดบุก
ไอ้ปั๊มดึงกูขึ้นไปที
เฮ้ยเฮียโจรสลัดบุกกูพยายามอยู่กูอยู่กูอยู่
ดึงกู ดึง ดึง
กู ไอ้เหี้ย
ดึงกู
มันบุกกูไอ้เหี้ยมันบุกกูอ้าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงไอ้เชี่ยหลบหลบกระสุนหลบกระสุนอ้า เรารู้ขึ้นได้ว่าเรือลำนี้ไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวคนเดียวอ่าด้วยความที่เรา
กูได้ก้อนทองมาเว้ย <laughs>
เราตกใจมันเลยระเบิด และความวุ่นวายก็ไม่สามารถหลีกหนีได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงเร็วดึงเร็วเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อแล้วมันก็จะแจ้งเตือนกูแจ้ง
ดึงหน่อยดึงหน่อย <laughs> อากาศกู
เฮ้ย เฮ้ยทันปะวะ
เอื้อ
เอ้ยทันอยู่ไปไปขายของเอ้าเอ้า
ทำไมเชื่อ อะ เสียงอะไรวะ
โอ้
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้กูจะกูไม่รู้กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินขึ้นมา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 
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรดึงดึงกูดึงกู
ขึ้นมากูไม่รู้เสียงอะไรไอ้เหี้ยกูจะรู้ได้ยังไง
เสียง มีเสียงอะไรอะเว้ยเสียงอะไรวะไม่ใช่ปะ
กูเอ้ยไฟดับไอ้เหี้ยกูจะรู้ได้ไงเสียงอะไร
ไม่เสียงกิ๊ก ไอ้เหี้ยแล้วเสียงเสียงมันก็ค่อยดังขึ้นด้วยมันเป็นเสียงเป็นเสียงเสียงเคาะหรือเปล่าไม่รู้อะไอ้เหี้ยมันกิ๊ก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 เลยเสียงเหี้ยวะ
พี่ชายหลอนแล้ว มันไม่มีอะไรหรอกนะคิดไปเองแต่เพื่อนเอ้ย
Hello, how are you?
Hello
I am under the water.
I'm under the water
Please help me. Here too much raining.
<laughs>
โอ้ยซากเรืออีกแล้วซากเรือที่เดิมไหมเนี่ยไม่ใช่เฮ้ยไอ้เหี้ยฉลามไอ้สัส
ขึ้นมา
อ๋อ
อืมเป็นไงล่ะมึง
แต่ว่าทองอะทองเห็นชัดเว้ยทองมันจะเรืองแสงเลย
jump scare moment นี่เหี้ย
แม่งอยู่มีเสียงเงา
jump scare moment โอเคสว่างแล้ว
ไอ้เลือดกู
เอาเอา
ไอ้เหี้ยขากูหาย
เอ้ยขา เอาปลาไหมความเป็นมนุษย์อะความเป็นมนุษย์อะนายมีไหม ไอ้หมา
อย่าบี้อย่าบี้
แกมีไหมความไม่
อืม นายนายอยากรอดหรือเปล่า
ฉันไม่สนหรอกแกคิดยังไงอ่ะเออ เออจิ้ว
เดี๋ยวดูแก้ปวดให้เออ
อย่า อย่าอย่ายิงอ่ะ อย่า
คานเร็วเร็วเร็ว
เอ
เร็วเร็วเร็วคานเร็ว
อออกเกม ออกเกม
ยิง
นี่ไงออกเกมเลยออกเกมเลย กูไม่ยอมตายอย่างเสียเกียรติหรอกพวกกูแม่งสปาร์ตันออกเกม
เหี้ย
ชาวสปาร์ตันออกเกมไอ้เหี้ย